สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มตัวแบบที่ 4 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ รายวิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะ อาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชลพันธ์ ออฟปองพันธ์ จะไปสัมภาษณ์นายกเทศบาลเขาบายศรี เกี่ยวกับโครงการก่อสร้าง ซ่อมสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม ถนนทางหลวงท้องถิ่น ในตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล บุญยิ่ง
สวัสดีครับ ผมนายสุปกรณ์อ่อนศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jutharat Sadnok
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาพรมีทองพูน
สวัสดีครับ ผมนายสิบกรวิสุทธิอาภรณ์ สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงษ์วงศ์เปง
สวัสดีครับกราบเรียนท่านนายกเทศบาลตำบลเขาบายศรีนะครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากมหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมาขออนุญาตรบกวนท่านนายกสักครู่นะครับ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างซ่อมสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนทางหลวงท้องถิ่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ผมขออนุญาตถามนะครับโครงการก่อสร้างซ่อมสร้างปรับปรุงซ่อมแซมทางหลวงท้องถิ่นนะครับมีที่มาอย่างไรบ้างครับ
การมันได้คราวนี้ทางเทศบาลได้ทำเรื่องของงบไปจากเงินอุดหนุนของอุดหนุนเฉพาะกิจของกระทรวงเฉพาะเงินของวงแหวนเฉพาะเส้นมันเนี่ยพูดถึงเส้นวงแหวนนี้ป่ะ
ครับ
อันนี้ขออุดหนุนมาจากเงินอุดหนุนของกระทรวงทำเรื่องไปแล้วก็ได้อนุมัติเงินมา
แล้วผมวัตถุประสงค์ของโครงการก่อสร้างซ่อมสร้างปรับปรุงซ่อมแซมทางหลวงถนนท้องถิ่นนะครับ
คือมันมีการมันเคยสร้างมาแล้วมันมีการชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยหางบประมาณมาเสริมผิวแอดฟานคอนกรีตเสริมเหล็กนี่แหละไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็กแอดฟานยางมะตอยปูหน้าทับนี่แหละไปได้ระยะทางเป็นวงแหวนกี่กิโลนะจำ เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 4 ล้านกว่าบาท
แล้วมันมีความสอดคล้องกับแผนนโยบายยังไงบ้างครับ
มันก็เข้านโยบายก็คือเราจะต้องทำ ทุกเส้นนะถ้าเรามีถนนหนทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อหรือที่ อย่างเงี้ยเราจะต้องหางบประมาณมา มันอยู่ในแผนของเทศบาลอยู่แล้วจะต้องทำ โครงการไหนที่จะต้องทำเข้าแผนไว้ถ้ามีงบประมาณปั๊บ มันตรงกับแผนที่เราตั้งไว้มีเงินมาเราก็ได้จากจุดนั้นทันทีถ้าเขาอนุมัติมาถ้าได้ เราก็ต้องเข้าแผนไว้ก่อนว่าเส้นทางเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ เข้าโครงการแผนไว้ ถ้าเกิดถ้ามีเงินมาเข้าก็โครงการที่เราขอที่ตั้งไว้ก็ทำได้เลยอย่างนี้ ถ้าไม่มีอยู่ในแผนอย่างนี้ ก็ไม่ได้โครงการมาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ไม่เราไม่ได้ใส่แผนไว้
และประโยชน์ที่ประชาชน จะได้รับจากความสำเร็จของโครงการนี้เป็นยังไง
คือ มัน ประชาชนในเขตที่ได้รับเงินอุดหนุนช่วงนี้จะมี ชาวบ้านที่ได้รับความ สบายจากการขนถ่ายสินค้าจากสวนผลไม้ ออกสู่ตลาดเนี่ยเส้นทางสะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องมาเป็นหลุมขรุขระขรุขระ ความเจริญของหมู่บ้านนี้ด้วย
และท่านนายกมี แผน นโยบายหรือแผนพัฒนานโยบายหรือยกระดับพัฒนาท้องถิ่นยังไงบ้างครับ
คือแผนเราก็จะต้องทำให้ หมู่บ้านของตำบลหรือไม่ใช่ตำบลและหมู่บ้านของเราเนี่ย ของตำบลเขาบายศรีเนี่ยจะได้พัฒนาให้เจริญที่สุดนะที่เราจะมีศักยภาพทำได้ พองบประมาณเข้ามามันน้อยมาก ก็อยู่ต้อง <laughs> เข้ามานี่บริหารแค่ได้ไม่กี่ล้าน มันตั้ง12 หมู่เป็นตำบลที่ใหญ่ เราวางแผนจะทำให้ดีที่สุดอะ มันทั้งที่งบประมาณน้อย เราจะต้อง ดำเนินการหางบประมาณจาก ที่อื่นมาช่วยจากหลวงจากคน เสริมเฉพาะเงินของเทศบาลเองไม่มีปัญญา ที่จะมาบริหารเลยแค่นิดหน่อย ต้องหางบประมาณจากเงินอุดหนุนจากพวกนี้ เฉพาะกิจเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นายกหนูขอถ่ายรูปได้ไหมคะถ่ายรูปรวมค่ะ
ได้
ครับสวัสดีครับ ถนนใหม่ข้างหน้านี้เขา ตั้งแต่สร้างใหม่มานี่ให้ความสะดวกสบายเรื่องสัญจรเป็นไงบ้างครับ
ก็เลยว่ารถติด
อ่า ตั้งแต่สมัยมารถวิ่งผ่านเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็การสัญจรดีขึ้นใช่ไหมครับ